โปรเจกต์เกิมครับ
ต้องเอามือหมุน
ต้องได้เอามือหมุนช่วยนะครับ
เอาแซ่บอ่ะ
ดูครับ มันทำรูปควยอะไรก็ไม่รู้นะครับ
กลึงดอก กลึงดอก
นี่ครับ หน้าตาเจ้าของโปรเจกต์นะครับ เกิมขนาดนี้ครับ มันจะทำรูปควยครับ นี่ครับ รูปควย
ลองเฮ็ดเป็นรูปดู
เบิ่ง รอเบิ่งสมเกิม เครื่องหยังก็เครื่องกลึงไม้แม่นบ่ เครื่องกลึงไม้
เครื่องกลึงดอก โอ้ อันตรายจังวะแม่งเอ้ย
แม่นบ่ บ่ผ่านแม่นบ่ โอ้ย
มันหาได้อยู่
นี่มันบ่สู้เครื่องไอติมเนี่ย
เออ กินได้พร้อม
เออ กินได้พร้อมเนี่ย
ไม้มันอันน้อยโพดเลยเนาะ
เนี่ย เครื่องไอติมเนี่ย
ต้องไม้อันใหญ่ๆ กัน
แจ่มไปเลยนะ แซ่บบ่จิเลย
เอ๊ะ มันต้องหมุนอันนี้ซอยห้องมา
ระบบมือหมุนบ่
เออ มันเป็นที่ตรงวะ เออ มันจะอีนิ่งวะ
ไอ้เหี้ย